สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมาอัดวิดีโอวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะคะ ครูไม่ได้ทำในโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าทำในโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูแบบนี้ จะได้ลดเวลานะคะ จะได้อัดแบบสั้นๆ มันจะส่งได้ในในในแชทกลุ่มนะคะ ตัวอย่างก็คือครูใช้เครื่องหมาย sharp แล้วก็บอกว่านี่คือการทำเครื่องหมายบวก อันดับแรกก็คือตั้งค่าตัวแปร a เท่ากับหนึ่ง และก็ตั้งค่าตัวแปร b เท่ากับห้า หลังจากนั้นตั้งค่าตัวแปรว่าให้ a ก็คือ a ตัวนี้ บวกกับ b ก็คือ b ตัวนี้ a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a มีค่าเท่ากับหนึ่ง ตรงนี้มีค่าเท่ากับห้า a บวก b คำตอบจะต้องเป็นหก เห็นไหมคะคำตอบจะต้องเป็นหก ในการที่จะแสดงคำตอบได้ ในการที่จะแสดงคำตอบได้ในหน้าจอรันนะคะ ที่เป็นเลขหกก็คือ จะต้องใช้คำว่า print print ถ้า print c หมายความว่าให้เรา print ข้อมูลที่อยู่ใน c ข้อมูลที่อยู่ใน c ก็คือ หนึ่ง บวกกับ ห้า เท่ากับหก โอเคไหมคะ ถ้าเกิดน้องสั่งให้ print a แสดงว่าคำตอบนี้อยู่หน้านี้ก็ต้องเท่ากับ หนึ่ง ถ้าน้องให้ print b คำตอบต้องเป็นเลข ห้า ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ครูต้องการให้มันเป็น print c ก็เลยมีคำตอบว่า หก การบ้านก็คือให้คุณเนี่ยไปทำวิธีการลบตรงนี้บรรทัดที่ แปด เก้า สิบ อันนี้คือตัวอย่างการบวก น้องก็ต้องไปทำการลบเอามาวางไว้ตรงนี้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ